สวัสดีครับผม พี่ๆนานาที่รักการตกปลาทุกๆท่านครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตกปลาสายหวานนะครับ ช่องตกปลาสายหวานของเราก็จะเป็นช่องตกปลาหมายธรรมชาตินะครับ เป็นการตกปลาแบบหาปลาไปทำกับข้าวนะครับ ได้มากน้อยเท่าไหร่เราก็เก็บหมดตัวเล็กตัวใหญ่เราก็เก็บหมดไปทำกับข้าว ทำปลาเค็ม ถ้าตัวใหญ่ก็ไปแปรรูปทำอย่างอื่น ตัวเล็กก็ทำปลาเค็มไป วันนี้ก็จะมา อธิบายถึงเรื่อง การตกแบบ พระรามแปลงกายนะครับ ว่ามีที่มาที่ไปยังไง คือการตกแบบพระรามแปลงกายของช่องตกปลาสายหวานนะครับ มันมีที่มาที่ไปคือมันมีอยู่ PE หนึ่งที่ผมทำคลิปออกมานะครับ PE นั้นผมนั่งตก แบบไม้ตายเกาหลีอยู่ครับ แล้วทีนี้ การตกไม้ตายเกาหลีอยู่ที่หมายนี้แหละครับ หมายบ้านปะแคนี่แหละครับ นั่งสังเกตว่าเม็ดมันก็ขึ้นดีแต่การกินของปลามัน ไม่สมกับที่เม็ดขึ้นนะครับ ก็เลยว่ายกเหยื่อขึ้นมาปั๊บเบ็ดก็จะเกี่ยวเศษหญ้าเกี่ยว กิ่งไม้แห้งๆขึ้นมาทุกครั้ง ผมก็เลยสังเกตว่า มันน่าจะเป็นเพราะว่าเหยื่อเราไปมุดอยู่ใต้ กิ่งไม้เศษหญ้าอันนั้น หรือไม่ก็มุดอยู่ใต้ขี้เลนเวลาปลาตอด มีความรู้สึกว่าปลาตอดแล้วมันก็เงียบไปนานเลย พอเงียบไปนานผมก็ยกขึ้นมาดูมันก็เป็นเศษไม้กิ่งไม้ เศษสาหร่ายอะไรเงี้ยติดขึ้นมา ผมก็เลย คิดได้ว่าผมตกไม้ตายเกาหลีอยู่ และไม้ตายเกาหลีสไตล์ผมที่ตั้งก็คือว่า จะตั้ง ทีละ step คือตั้งตะกั่วชุดบนก่อน ให้ตะกั่วชุดบนมีแรง ดึงทุ่นลงมาให้เหลือ10ข้อ และทีนี้พอได้10ข้อแล้วก็ใส่ตะกั่วชุดล่าง ให้หางทุ่นปิ่มน้ำนะครับ ทีนี้ ลองเอาตะกั่วเม็ดล่างออก ตะกั่วเม็ดล่างนะครับ เอาตะกั่วเม็ดล่างออกแล้วทีนี้ ก็ลูด line stopper ลงมาจากเดิม มันอยู่คู่กัน3ลูกเนาะลูดลูกล่างลงมาประมาณคืบหรือ2คืบวัดเอา เพื่อให้มันสูงกว่า สมมตินี่เป็นพื้นน้ำพื้นดิน ให้สูงกว่าพื้นดินประมาณ2 คืบ เพื่อไม่ให้มันติดสวะข้างล่าง ทีนี้ก็เอาเหยื่อมาชั่งกระทุ่นดู ว่าเหยื่อเม็ดขนาดเนี้ย ทุ่นเราโผล่กี่ข้อ ของผมให้โผล่ประมาณ4 ข้อ 5 ข้อ 3 ข้อได้หมดก็ลองทอยลงไปทีนี้ มันได้ผลครับทอยลงไปปั๊บอาการนี้ออกชัดมากเพราะ ชุดไม้ตายเกาหลีชิ่งมันจะสั้นครับ ชิ่งสั้นของผม ชิ่งสั้นนะประมาณ7 เซน ชิ่งยาวประมาณ9 ถึง 10 เซน ชิ่งสั้นกับชิ่งยาวสองชิ่ง ผมก็เลยตั้งชื่อมันว่าพระรามแปลงกายนั่นแหละครับ มันไม่มีอะไรมากเลยครับไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับแค่เอาไม้ตายเกาหลีมาทำเป็นพระรามแปลงกายผมก็เลยตั้งชื่อมันเฉยๆว่าเป็นพระรามแปลงกาย นะไม่ต้องงงนะครับ ไม้ตายเกาหลีมันสามารถ ตกทั้งเป็นแบบไม้ตายกองกับหน้าดินได้ กับเอาตะกั่วชุดล่างออก มันก็จะกลายเป็น balance ได้นั่นแหละครับผมเลยแปลงเป็นพระรามแปลงกายคือแปลงจากไม้ตายเกาหลีเป็นพระรามแปลงกายแค่นั้นเองครับไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ นะบางท่านว่ามันคืออะไรพระรามแปลงกายถามผมมาหลายคนก็เลยมาอธิบายให้ฟังครับนี่แหละครับพระรามแปลงกาย ทำไม้ตายเกาหลีให้เป็นพระรามแปลงกายครับให้เป็น balance นี่แหละครับ เป็น balance แตะก็ได้ balance ลอยก็ได้ถ้าอยากให้เป็น balance แตะเราก็หาระดับน้ำโดยหายางลบเกี่ยวที่เบ็ด ตัวล่างสุดหรือตัวบนสุดก็แล้วแต่น้าจะตกแบบไหนกาตะหรือเป็นแบบ balance แตะ แล้วให้ชิ่งหน้าตัวงอ แต่ชิ่งของผมจะสั้นกว่า balance ที่เขาทำกันทั่วไป ชิ่งสั้นมันจะออกอาการไวกว่าชิ่งยาวนะครับ ผมคิดว่าอย่างนั้น <laughs> อย่าว่าผมนะครับผมก็ไม่มีความรู้ทางนี้แต่ผมมาแชร์ประสบการณ์ให้นานะ ได้ รับชมและรับฟังกันและเอาไปต่อยอดกันครับ อันนี้ที่ผมทำมาคือ มันได้ผลนะครับมันได้ผลจริงๆมันได้ตัวทำกับข้าวด้วย เพราะว่าเหยื่อมันจะอยู่สูงกว่าพื้นที่เป็นสวะเป็นหญ้าอยู่ใต้น้ำ เวลาปลาตอดมันจะไม่มุดเข้าใต้หญ้ามันจะอยู่สูงกว่าปลาจะเห็นเหยื่อง่าย นี่แหละครับที่มาของพระรามแปลงกาย ฝากนานาที่สงสัย <laughs> น่าจะร้องอ๋อแล้วล่ะครับว่ามันมายังไงนี่แหละครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวผมจะไปตกปลาตกให้ดูครับว่าตกแบบพระรามแปลงกายเนี่ยมันจะกินขอยาวหรือขอสั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน วันนี้ลมแรงครับ แต่ก็จะตกให้ดูนะครับ มีแต่ปลาเล็กเข้ามากวนแล้วครับ ความรู้สึกว่าปลาเล็กมาตอมเหยื่อน่าดู ถ้าปลาใหญ่มาตอดมันจะไม่ลักษณะนี้นะครับ อย่างเงี้ยปลาใหญ่ครับ วัดแล้วครับ กินขอยาวนะครับ ขอสั้นอยู่นี่นะครับ ขอยาวอยู่นี่ครับ กินขอยาวนะครับ มาดูกันครับ อาการของ พระรามแปลงกายนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ลงไปแล้วครับ ตอนนี้กินขอสั้นนะครับ ขอยาวยังอยู่นะครับ ตัวนี้กินขอสั้นนะครับ ตัวนี้กินขอสั้นครับผม มาดูกันครับ อาการทุ่นของพระรามแปลงกายนะครับ ลงไปก็ มีอาการเลยนะครับทำท่าจะไปแล้วครับ มาดูกันครับปลาอะไร อาการออกชัดนะครับถ้าพระรามแปลงกายอาการออกจะชัดครับ จมลงไปแล้วครับวัดครับ ตัวนี้กินขอสั้นนะครับตัวนี้ กินขอสั้นนะครับขอยาวอยู่ข้างหลังเนี่ย เห็นยังครับ ตัวนี้กินขอสั้นนะครับ มาชมกันต่อเลยนะครับ เป็นอาการทุ่นของพระรามแปลงกายนะครับพระเล็กเข้ากวนละ ตอกตอกตอกลงไปแล้วครับวัดสิครับ ตัวเล็กครับตัวนี้ปล่อยนะครับกินขอยาวนะครับตัวนี้ กินขอยาวนะครับ เห็นไหมครับ ครับมาดูอาการทุ่นของ การตกแบบพระรามแปลงกายนะครับ ปลาเล็กขึ้นเต็มเลย เข้าเหยื่อแล้วครับ ยังไม่เอาครับ ยังไม่เอา วัดครับ ทุ่นเดินอย่างนี้ต้องวัด ตัวนี้กินขอดสั้นนะครับ กินขอดสั้นนะครับ ชมกันต่อครับผม เป็นปลาเล็กครับกวนอยู่นี่ ทุ่นขึ้นทุ่นลงเนี่ย เนี่ยกระชับเงี้ยเอาครับ ครับ กินคอสั้นนะครับตัวนี้ เห็นป่ะไม่รู้ มาดูกันครับ ผมไปก็มีอาการเลยนะครับ ยังไม่เอานะครับ อย่างนี้ยังไม่เอานะครับ ต้องให้ต่อกระชับครับ มีต่อกระชับก็ถอนกระชับมาสองอย่างครับ ยังไม่เอาครับ ปลาเล็กกวนนะครับอาการนี้ วัดครับทุ่นเดิน นี่ครับไอตัวนี้ครับที่ว่าทุ่นเดิน กินขอดสั้นครับ ดูกันครับ มารับชมด้วยเพื่อความบันเทิงนะครับ หรือนะ จะเอาไป ประยุกต์ก็เชิญนะครับจมไปแล้วครับ นี่ไซส์นี้แล้วครับ กินขอยาวนะครับ ครับ หมดเวลาแล้วครับ ไปเดี๋ยวเราไปสรุปผลงานกันจะได้กลับบ้านละ วันนี้ก็ได้ไม่หลายไม่เยอะแล้วครับวันนี้ มาแค่ชั่วโมงกว่าๆเพราะว่า เราจะมา ทำอาการทุ่นให้นานาดูครับมาอธิบาย ว่าพระรามแปลงกายเป็นยังไง นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปดูผลงานครับสรุปผลงานกันอยู่ตรงนี้เลยไม่ได้ไปสรุปผลงานที่บ้านหรอก มาสรุปผลงานตรงนี้เลยครับไปเดี๋ยวเราไปดูกันครับ ผลงานวันนี้ครับ ประมาณนี้ครับ นี่แหละครับ ผลงานที่ได้วันนี้ ประมาณกี่ตัวล่ะ นี่นะครับ ผลงานที่ได้วันนี้ เป็นปลาไซส์เล็กๆไซส์ไม่ใหญ่ แต่กำลังขับปลาเค็มประมาณ10 กว่าตัวนี่แหละครับ เดี๋ยวปิดด้วย การสรุปผลงานนี้เลยนะครับ ไปครับสวัสดีครับ